แต่ละจังหวัด สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมาก สำหรับมื้อนี้เฮาสิพามาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ สถานที่ที่เฮาจะพาไป เท่าที่เห็นรูปภาพแล้วคงจะพอเดากันได้แล้วเนาะ ว่าสิพามาท่องเที่ยวล่องแพกินข้าวในเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ ซึ่งอยู่อำเภอสหัสขันธ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ เขื่อนลำปาวเพิ่นก็จะมีแพไว้บริการสำหรับให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินข้าวชมบรรยากาศ ชมความงามของเขื่อนลำปาวนะคะ บางส่วนก็จะมีแพให้บริการพาไปกินอยู่กลางลำน้ำปาว
ซึ่งในการรับประทานอาหารหรือว่ากินอาหารบนแพในครั้งนี้ คณะเฮาเลือกว่าไปกินอยู่กลางแม่น้ำปาว โดยเช่าแพลอยออกไปตรงกลางแม่น้ำปาวค่ะ ขณะนี้แพที่เฮาเช่าเหมาลำมาก็หันหัวมุ่งสู่กลางแม่น้ำปาว เริ่มออกจากท่าแพออกมาเรื่อยๆ ค่ะ จะมองเห็นท้องฟ้าจดกับแม่น้ำ เป็นภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ เหลียวกลับหลังก็จะเห็นท่าแพสวยงามค่ะ ทั้งบรรยากาศทั้งท่าแพที่เฮาผ่านออกมาเมื่อกี้ค่ะ วิวทิวทัศน์เวลาเฮามองรอบๆ ลำน้ำปาวไป จะสวยงามมากค่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยที่เฮาจะมาเที่ยวครั้งนี้ค่ะ พอแพมาถึงกลางลำน้ำปาวแล้ว เขาก็จะหยุดให้เฮาได้พักผ่อน โดยการรับประทานอาหารหรือชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำปาว ส่วนที่เห็นสะพานอยู่นั่น มีชื่อว่าสะพานเทพสุดา ซึ่งมีความยาว 2 กิโลเมตรกว่าๆ เป็นสะพานคอนกรีตที่สร้างข้ามน้ำจืดยาวที่สุดของประเทศไทยค่ะ ความงามเกินบรรยาย วิวทิวทัศน์ของแม่น้ำปาว ความสวยงามระหว่างท้องฟ้ากับผืนน้ำของเขื่อนลำปาว เป็นเหมือนมนต์สะกด อยากให้เฮากลับคืนมาท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง สำหรับทริปท่องเที่ยวแม่น้ำปาว ล่องแพกินข้าว ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ